เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 27 กันนะครับสภาพอากาศจะเป็นอะไรก็เข้าไปที่ฝึกนะฮะแล้วก็เขตลับโปเกมอนนั่นเองนะครับตรงนี้เลยอากาศของวันที่ 27 ก็คือถุงทรายตอนช่วง 12:14 น.ถึง 14:14 น.นะครับมีเวลาด้วยกันอยู่ 2 ชั่วโมงในการจับโปเกมอนนะฮะแล้วก็หิมะตกเล็กน้อยนะครับตอนช่วง 21:20 น.ถึง 23:20 น.นะครับเป็นเวลาด้วยกันอยู่ 2 ชั่วโมงเหมือนกันส่วนโปเกมอนที่จะออกมานะครับก็คือเนี่ยแหละเมตากาลอสนะครับที่จะกลายร่างเป็น4แขนนะหาจับได้แล้วก็ป๊อปโปนะฮะอาจจะมีแม่มดหลงเข้าไปอยู่ในเขตระดับสูงก็เป็นได้นะฮะโอเคแล้วก็หิมะตกเล็กน้อยนะครับก็จะมีบากอนลาปาร์คแล้วก็อามารุส่วนเขตระดับต่ำนะครับก็มีมินิริวนะฮะ ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมของวันที่ 27 นะครับก็จะมีแบบวันที่ 26 นี้นะฮะแต่เป็นตัวเลจิไอเลจิล็อกแล้วก็เลจิสติลนะครับหาเปิดกันได้นะฮะก็ค่อนข้างได้ชิปเยอะเอาเรื่องเลยนะฮะรวมๆแล้ว 480 ชิปเลยทีเดียวนะครับเหมือนจะให้มาครบเลยนะฮะก็จากที่ดูนะฮะเพราะว่าเลจิไอเลจิล็อกเลจิสติลก็ใช้160 ชิปเหมือนกันนะครับก็อาจจะได้ครบเหมือนกันถ้าเปิดครบ 8 รอบนะฮะก็นิสัยที่แนะนำนะครับสำหรับเลจิล็อกถ้าใครจะเอานิสัยที่ลบ Spec Attack บวก Def นะครับหรือยึดติดหรือล่าเริงก็ได้นะครับแล้วแต่ผมแนะนำไปทางถึกดีกว่านะครับเพราะว่าค่า Defense เขาจะเยอะส่วนเลจิไอนะครับก็เน้นไปทาง Spec Defense นะครับก็อาจจะเป็นหนักแน่นนะฮะแล้วแต่หรือจะเอาขี้ขลาดหรือโบราณก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบส่วนเลจิสติลนะฮะก็จะเป็นสาย Spec Attack เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเอาขี้ขลาดก็ได้นะครับเพราะว่าเน้นดอทเลือดเอานะครับเห็นไหมฮะ skill พิษจะมีผล5รอบเลยทีเดียวนะฮะถ้ายืนคู่กัน3ตัวนี้ผมว่าอลังการกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมเปิดตัวกันด้วยนะครับถ้าใครยังไม่มีหรือจะรออีกหน่อยเพื่อที่จะไปจับเขตระดับสูงเอานะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ See you again นะครับไปแล้วครับ